สวัสดีครับวันนี้ผมใกล้มิวสิกเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอาหารกันมีกุ๊กมากับกุ๊กมาจากภาคอีสานนะครับมาทำไปแลกกันเดี๋ยวเชิญกุ๊กเข้ามาเลยครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิ พามาเฮ็ดอาหารอีสานครับ เดี๋ยวเราสิมาลองกันเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดมื้อนี้สิมาเฮ็ดเสนอเมนูซุปบักเขือยาวครับ วัตถุดิบในการเฮ็ดซุปบักเขือมันก็มีบ่หลายอย่างครับ มีที่ขาดบ่ได้คือ บักเขือยาวครับ แล้วก็กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกสดครับ บักนาว ต้นหอม แล้วก็ปลาทูครับผม เดี๋ยวเราสิไปทำการจี่หรือย่างนะครับ ให้มันสุกก่อนที่นำไปเฮ็ดตามมาครับ ขั้นตอนต่อไปเราสินำไปย่างไฟให้สุกครับ เพื่อที่ให้มันกลิ่นหอม
ตอนนี้เราย่างกันเสร็จแล้วนะครับย่างเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาย่างปลากับย่างปลานี่เรามีกุ๊กกับมีกุ้งมาจากอีสานเลยครับวันนี้มา ทำให้กินกันนะครับเมนูนี้เมนูชื่อว่าเมนูแรกก็
ซุปมะเขือครับ
ซุปมะเขือ
ซุปยุคโควิด เป็นอาหาร บ้านๆทำกินง่ายๆ ประหยัดด้วย ต่อไปเราสิย่างมะเขือครับ ขั้นตอนต่อไปเราสิมา ลอกเปลือกมะเขือครับร้อน
โลมันลงมานะ
แต่ว่าเราต้องลอกตอนมันร้อนครับ ถ้าตอนมันเย็นแล้วมันลอกบ่ออก
คือความหมายว่าต้องลดต้นที่มันร้อนๆนะครับ อย่าเราต้นเย็นนะเราตอนเย็นนั้นเดี๋ยวมันขำเรีย ต้องลกร้อนๆนะครับอย่าลกเวลาเย็นแต่ลกเวลาเย็นนี่ลกไม่ออกเพื่อขำด้วยกันนะครับลกเวลาเย็น
แต่ว่าจะร้อน มันสิร้อนนิดนึงครับ
เรียบร้อยครับต่อไปครับ
ต่อไปเราสิมาแกะปลาทูครับ
แกะปลาทูภาษาใต้ก็แกะปลาลังนะครับ
แกะปลาทูเอาแต่เนื้อ
นี่วิธีการแกะปลาทูนี่ต้องแกะเวลาร้อนเวลาเย็นครับ
เวลาเย็นครับผม
ถ้าแกะเวลาร้อนนี่มือพร้อมนะครับ
เอาแต่เนื้อนะครับก้างบ่เอา
กลางกินได้ไหมครับกลางกินได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
บางคนก็ไม่จบเรือก็กินกลางอะไรครับไม่ปลื้มไม่หวาครับปลาทูนี่เราคัดมาอย่างดีนะครับปลาทูนี่เป็นปลาบริสุทธิ์เลยนะครับมันไม่ได้ผ่านการผสมพันธุ์มาที่คัดมาโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้ามาพูดปลาทูที่ว่าได้ลูกได้เมียได้ผัวแล้วเราไม่เอานะครับไม่เอาเนื้อไม่หวาน
ขั้นตอนต่อไปแกะเปลือกหอมครับ
แกบอกว่ามันต้องแกเวลาร้อนเวลาเย็นครับ
เวลาเย็นครับผม
มีอย่างเดียวนะครับที่แกเวลาร้อนก็คือมะเขือนะครับแกเวลาร้อนแกเปลือกมันออกแกมัดกับโอ้หมูเตรียมหยิบปี้แกไหมครับหยิบปี้นี่แกต้องแกไหม
ไม่ครับไม่
อ๋อหยิบปี้ไม่แกนะแกหยิบปี้กัน
แล้วแต่คนมักนะครับ มักกระเทียมน้อย มักกระเทียมหลาย มักหลายก็ใส่หลายครับ แต่ว่าบางคนอาจสิถามนะครับว่ากระเทียมเป็นหยังคือบ่แกะก่อนจี่ก่อนย่าง เพราะว่าถ้าเราแกะก่อนย่างมันสิไหม้ แต่ว่าถ้าเราบ่แกะมันสิไหม้แต่เปลือก แล้วมันก็หอมครับ ต่อไปสิเป็นการตำหรือโขลกครับผม พริกครับใส่ไปเลย กระเทียม หอม
ดุดจีแม่ไปแล้ว ตำกับตำกับลำเข้าไปตำเข้าไป ว้าว อุ้ยเยอะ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 
ขั้นตอนต่อไปเป็นปลาทูครับใส่เลย ต่อไปเป็นบักเขือครับแต่ว่าบักเขือนี่เราต้องหั่นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันตำบ่แหลก หั่นเป็นตอนครับหรือหั่นเป็นชิ้น ใส่ไปเลยครับ นี่ใส่ไปเลยใส่เลยต่อไปเป็นการตำครับ หลังจากนั้นเราก็มาเบิ่งเครื่องปรุงครับว่าเครื่องปรุงเราสิมีอิหยังแหน่หนึ่งครับปลาร้าปลาร้านี่สิเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับแล้วแต่คนมักอันดับที่สองก็น้ำปลาครับผมอันดับที่สามเกลือครับอันดับที่สี่ขาดบ่ได้ครับผงชูรสนี่เราก็มาเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยครับผมอันดับแรกเลยผงชูรสนี่ก็ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ไปเลย เกลือนิดนึงบ่ต้องใส่หลายครับเดี๋ยวเค็ม น้ำปลา พอ ต่อไปครับ ปลาร้า ใส่ไปเลย หลังจากนั้นตำอีกเที่ยนึงครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการซิมครับผม
ซิมนะ หรือมั้ง
อร่อย
พอเสร็จแล้วก็ต้องไปเตะทิ้งนะครับ
ต่อไปเราตักใส่จานครับผม จานที่เตรียมไว้ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ ปรุงจานพริก สักนิด ครับผม เพื่อคนมักเผ็ดครับผมกระเทียมใส่ลงไป หอมที่เราเตรียมไว้ครับผม ใส่ไปผักชีครับ และหอมที่เราในหั่นเตรียมไว้นะครับผมวิธีการใส่หอม
โอ้โห ลีลาเกินเลือกกินกัน